เมียฝรั่ง ต้องอดทน เพราะมีครอบครัวที่ต้องเลี้ยงดู เรื่องนี้เป็นเรื่องของน้องคนหนึ่งที่แต่งงานมากับฝรั่ง ก็ยังไม่ถึง3 ปี น้องเขาเล่าให้ฟังว่าเขาแต่งงานมาได้ปีแรก ปีแรกเลยก็ปีแรกอะมีความสุขดี เพราะน้องเขาก็ได้ไปเรียนภาษาอันนู้นอันนี้ คือมีความสุขกันดีอะทุกอย่างมีความสุขดี พอปีที่2เริ่มระหองระแหง เริ่มอันนั้นก็ไม่ถูกใจ อันนี้ก็ไม่ถูกใจ คือน้องเขาก็เอาใจไม่ถูก น้องเขาบอกเลยพี่หนูเอาใจไม่ถูก หนูไม่รู้ว่าจะเดินไปทางไหน หนูไม่รู้ว่าจะทำอะไร หนูมีความรู้สึกว่าไม่ว่าหนูจะทำอะไร หนูก็ผิดไปหมด ไม่ว่าหนูจะพูดอะไร หนูก็ผิดไปหมด จนถึงจุดหนึ่งที่หนูไม่พูดอะไร และหนูก็ไม่กล้าที่จะทำอะไรให้เขา คือเขาหงุดหงิดทุกสิ่งทุกอย่างที่หนูทำ คือหนูมีความรู้สึกเช่นนี้ น้องเขาเล่าให้ฟังว่าสามีเขาเนี่ยเป็นคนที่เจ้าอารมณ์ คือใหม่ๆอยู่ด้วยกันปีแรกน่ะสถานการณ์มันยังเหมือนกับแบบนิสัยยังไม่ออกหรืออะไรประมาณนี้ทุกคนยังไม่ก็อยู่กันด้วยกันดีมีความสุขดีทำอาหารให้กันกินพาไปเที่ยวไปนู่นไปนี่แต่พอปีที่2เนี่ย คือไม่รู้ว่าเขาป่วยหรือเขาเป็นอะไร เขามีความรู้สึกหงุดหงิดงุ่นง่านเป็นอย่างยิ่ง คือไม่ว่าทำอะไรก็ผิดไปหมด จะพูดอะไรก็เหมือนจะผิดไปหมด คือมันเป็นความหงุดหงิดของผู้ชาย แต่นี่ความที่เขาหงุดหงิดไปหมดเนี่ยทำให้เราอะไม่กล้าเข้าใกล้ ไม่กล้าที่จะไปคุยกับเขาจะพูดกับเขาจะคุยกับเขา คือความไม่กล้าทั้งหมดเลยอันนี้ไอ้ความไม่กล้าของเรามันเกิดเป็นความนานเข้านานเข้ามันเกิดเป็นความห่างเหิน ห่างจนเป็นเดือน น้องเขาบอกว่าตอนนี้พี่รู้ไหมว่าเป็นเดือน เขาเจอหน้าหนูก็แค่ฮัลโหล แล้วก็เดินจากไป ส่วนหนูก็ฮัลโหลกลับ แล้วหนูก็นั่งอยู่ตรงนั้น หนูไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไร พี่หนูจะทำยังไงดี หนูกลัวว่าถ้าเลิกกันไปหนูอยู่ไม่ได้ครอบครัวหนูจะลำบากหนูจะทำยังไง เอาอย่างนี้ลูกเอ้ย เหตุการณ์มันไม่ค่อยดีแล้ว หนูทำงานไหมคะลูก หนูไปทำงานเถอะ หางานทำเถอะถ้าเกิดว่าสมมติผู้ชายเขาเป็นอย่างเงี้ย คุยกับเขา ค่อยๆดูวันไหนที่เขาอารมณ์เย็นอารมณ์ดีวันหยุดอะลองคุยกับเขา เธอเป็นอะไรเหรอ ฉันทำอะไรไม่ถูกใจเธอเหรอหรืออะไรก็ลองคุยกับเขา คือน้องเขาบอกพี่หนูง้อเขามากๆเลย เพราะว่าหนูพึ่งเขาทุกสิ่งทุกอย่าง หนูอะเขาก็ส่งเงินให้ทางบ้านหนู ถ้าเกิดว่าหนูกับเขามีความเหินห่างกันอย่างนี้แล้วต้องเลิกกันไปเนี่ย หนูจะอยู่ยังไง ครอบครัวหนูจะลำบาก แล้วหนูจะกลับไปประเทศไทยหนูจะไปเริ่มต้นตรงไหน ก็ทำอย่างพี่ว่านี่แหละ วันหยุดน่ะ ดูที่เขาอารมณ์ดีๆ ลองคุยกับเขาซิ เปิดอกคุยกัน อย่าทิ้งให้นานขนาดนี้ คนเราไม่พูดกันเป็นเดือนเนี่ย มันเกินไป วันหนึ่งก็เกินพอแล้วบอกตรงๆ จริงๆอะตั้งหนูทำไมหนูถึงได้ถามเรื่องนี้มาตอนสายขนาดนี้เป็นเดือนแล้วไม่ได้คุยกัน แค่วันสองวันไม่คุยกันเนี่ยหนูควรจะเริ่มคิดแล้วนะว่าเอ๊ะเราควรจะทำอย่างไรเราจะแก้ปัญหานี้อย่างไรไม่ใช่ผ่านไปเป็นเดือนหนูรอฝรั่งง้อเหรอคะลูก ฝรั่งเขาไม่ง้อนะ ฝรั่งเขาไม่ง้อเราฝรั่งเขาไม่ได้เหมือนผู้ชายไทยนะจะมางอนง้อเธออุ๊ยอย่างงั้นอย่างงี้อันเนี้ยเรามาอยู่บ้านเมืองเขาเราตัวคนเดียวเราไม่มีญาติพี่น้องในประเทศเขาเลย ส่วนเขาเนี่ยเขาเป็นเจ้าของประเทศ เขาจะไปตรงไหนเขาจะทำอะไรเขาทำได้หมด เขาจะไปติดต่อตรงไหนอันนู้นอันนี้เขาทำได้หมดแต่เราอะ เราไม่ได้รู้เรื่องในเมืองเขาประเทศเขาหมดเสียทุกอย่างเราต้องพึ่งเขาชีวิตเราณตอนนี้มีเขาเพียงคนเดียว ที่อยู่ใกล้เรา พ่อแม่พี่น้องเราที่อยู่ประเทศไทยไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นตรงเนี้ยก็ไม่สามารถจะมาช่วยเราได้ไม่ว่าเราเจ็บเราป่วยเราอะไรคนที่จะช่วยเราได้คือเขา แล้วไม่คุยกันเป็นเดือนเนี่ยหนูอยู่ยังไงคะลูก เปิดอกคุยกับเขานะถ้าถามพี่เอาความคิดเห็นพี่ก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยถามน้องๆเขา น้องคิดแบบนี้จ้ะ เปิดอกคุยกับเขา ถ้าคุยครั้งแรกมันไม่ประสบผลสำเร็จ คือคุยได้ไม่กี่คำแล้วเขาเกิดอารมณ์เสียขึ้นมาก็ หาวันใหม่คุยใหม่ แล้วเราก็ต้องเริ่มมองหางานทำนะคะลูกหนูจะมานั่งอยู่บ้านเฉยๆอยู่อย่างงี้แล้วก็รอให้เขาบอกว่าฉันไม่รักเธอแล้ว เราหย่ากันเถอะ พอถึงเวลานั้นแล้วหนูจะเดินยังไงหนูจะลุกขึ้นยืนยังไงตอนนี้หนูเดินพูดง่ายๆหนูเดินด้วยตัวเองไม่ได้แล้วหนูจะอยู่ยังไงอะ คุยกับเขาถ้าคุยกันปรับความเข้าใจกันไม่ได้หรืออะไรหรือเขายังมีอารมณ์แบบนี้อยู่ ก็พยายามทักทายเขาก่อน ทักทายเขาก่อนฮัลโหล เป็นไงวันนี้สบายดีไหมทำงานเหนื่อยไหมถึงจะเขาโมโหหรืออะไรแล้วแต่ เราก็พูดคำเดิม พอเขากลับมา สวัสดีวันนี้เป็นยังไงทำงานเหนื่อยไหม ดื่มน้ำไหมนี่ถามเป็นไอ้นี่เลยเป็นเหมือนเมนูเลยที่เราต้องพูดอย่างงี้เลยเหมือนท่องมาเลยทุกวันทุกวันถ้าเขาแบบว่าโอ๊ยอย่ามายุ่งกับฉันหรืออะไร ก็ไม่เป็นไร พรุ่งนี้พูดใหม่เออ ตื่นเช้ามาก็สวัสดีตอนเช้าอย่างงั้นอย่างงี้เออส่งเขาไปทำงานเออขอให้เธอโชคดีนะอย่างงี้ ก็คุยไป ถ้าเขาจะโมโหใส่ก็ช่างเขาไม่ต้องสนใจช่างเขาวันหนึ่งถ้าเราเห็นว่าเออวันนี้เว้ยเราพูดแล้วเขาไม่พูดอะไร เหมือนอารมณ์ดียังไงอย่างเงี้ย ถาม เปิดอกคุยกันเพราะว่าถ้าถามพี่นะมันไม่ค่อยดีแล้วอาการอย่างเงี้ยแล้วก็หางานทำเสียเพราะว่าต่อไปอนาคตขึ้นมาเราหรือเขาอาจจะไม่พอใจที่เราอะอยู่บ้านเฉยๆแล้วก็โยนภาระทุกสิ่งทุกอย่างคือเขาเลี้ยงเราไม่พอต้องไปเลี้ยงครอบครัวเราที่ประเทศไทยอีกหรือเปล่า อืม น้องๆน้องฟังไว้นะ ผู้หญิงไทยหลาย ๆ คนที่เขามาอยู่ต่างประเทศเนี่ย น้องอย่าไปดูคนรวย ให้น้องดูผู้หญิงไทยเมียฝรั่งพื้นๆที่เขาใช้ชีวิตพื้นๆเขาแต่งงานมาเขาเรียนภาษา พอเรียนภาษาบางคนเรียนภาษาไปด้วยทำงานไปด้วย บางคนเรียนภาษาเสร็จทำงาน คือเขาจะทำงานทำการกัน เอาดูเมียฝรั่งพื้นๆนะ หนูจะไปดูเมียฝรั่งรวยที่เขาลงสื่อโซเชียลฉันไม่ต้องทำงาน ถ้าฉันทำงานฉันจะมีผัวฝรั่งทำไม ฉันมีผัวไทยก็ได้ อันนั้นหนูก็จะไปมองเขา เพราะว่าเราไม่รู้ว่าผัวเราอะระดับนั้นหรือระดับไหน ฉะนั้นก่อนอื่นเราทำงานเรายืนได้ด้วยตัวเราเองก่อนเนี่ย นั่นคือระดับอาจจะ เขาอาจจะไม่พอใจเราที่ตรงนี้ก็ได้ ฉะนั้นเราทำงานก่อน ต้องทำงานให้ได้ก่อน แล้วเรามองพยายามมองผู้หญิงไทยที่หลายๆคนที่เขาลงสื่อโซเชียลที่เขาว่าโอ๊ยมาอยู่ต่างประเทศใหม่ๆเขาทำงานนั่นทำงานนี่ไปดูอย่างนั้นแล้วเราจะมีกำลังใจ ใจเราจะฟูว่าเฮ้ย อุ๊ยเราจะต้องทำงานดูสิเนี่ยเขามาเขายังทำงานนั่นไปดูแบบนั้นเราจะไปดูอะไรที่มันสวยหรูแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องทำงานเราก็มานั่งอยู่อย่างงี้เขาไม่พูดด้วยทำไงดีเนาะเขาก็ไม่พูดด้วยเขาจะเลิกกับเราไหมเนาะถ้าเขาเลิกกับเราเราจะต้องกลับประเทศไทยเราจะอยู่ยังไงเนาะ เอาเวลาที่มานั่งทุกข์ใจตรงเนี้ย ไปปรับความเข้าใจกับเขาและมองหางานไปเรื่อยๆแล้วถ้าได้งานทำก็ทำงานไปด้วยและถ้าเกิดว่ามีปัญหากันปุ๊บถึงคราวที่เขาบอกว่า ฉันไม่รักเธอแล้ว เราก็ยังมีงานทำไง เราก็ยังยืนอยู่ได้ด้วยตัวเอง บางคนน่ะ น้องคนไทยหลายๆคนน่ะที่เขาอยู่แต่งงานมากับฝรั่งก็ไม่ได้อยู่รอดทุกคู่ทุกคนบางคนน่ะแต่งงานมากับฝรั่งแล้วอยู่ไม่รอดแล้ว ไม่ถึง เวลาแค่ปี2ปีแล้วมันอยู่ต่อไม่ได้อย่างเงี้ย ก็เลิกกันแต่เขาก็จะคุยกับฝรั่งว่าเออนี่เธอฉันก็ขออยู่ต่อได้ไหมอะไรเงี้ยเธอไม่รักฉันแล้วฉันก็เข้าใจอะไรเงี้ยเพราะฝรั่งว่าถ้าเขาไม่รัก เขาจะกลับมารักเหมือนเดิมเนี่ยมันก็หายากอะเนาะทุกคน ก็ต่างคนต่างพ่อต่างแม่ต่างวัฒนธรรมมาอยู่ด้วยกันน่ะพอใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน เป็นปี2ปีบางคนมันก็ไปไม่รอดจริงๆอันนี้เราก็เข้าใจบางคนผู้หญิงเมืองไทยบางคนไปไม่รอดเขาก็ไปขอร้องผู้ชายว่าเอออย่าเพิ่งหย่ากับฉันเลยนะขอให้ฉันมีงานทำเป็นหลักเป็นฐานก่อนแล้วเราค่อยหย่ากันได้ไหมอะไรเงี้ยผู้ชายบางคนเขาก็คือเขาไม่รักด้วยความบริสุทธิ์อะทุกคน ไม่รักด้วยความบริสุทธิ์ใจที่ว่าเออฉันไม่รักเธอแล้วแต่ฉันไม่ได้อยากทำลายเธอไม่อยากจะส่งเธอกลับแต่ผู้ชายบางคนมันเป็นนะ ฉันไม่รักเธอแล้วก็อยากจะส่งเธอกลับไม่อยากให้เธออยู่ที่นี่กลัวเธอได้ดี แบบนั้นแบบนี้ ฝรั่งบางคนเป็นแต่บางคนก็จะใจดียอมให้เมียตัวเองอะอยู่ทำงานจนทำงานหาเงินได้จนอยู่ได้วีซาโอเคแล้วอะไรแล้วเขาถึงได้ปล่อยมือ ให้ไปใช้ชีวิตต่อไปแล้วก็ถึงค่อยหย่าก็มีฉะนั้นก็น้องก็ลองทำแบบนี้ดูก็ได้ถ้ายังไม่อยากกลับประเทศไทยถ้ายังไม่อยากให้พ่อแม่ลูกเต้าเราลำบากเพราะว่าบางครั้งเราจะไปโยนภาระให้ฝรั่งเสียเลยเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเขามีภาระอะไรการที่เขามีภาระเยอะๆแล้วเราก็โยนภาระเราไปให้เขาอีก ส่วนเราก็นั่งอยู่บ้านเฉยๆ เป็นแมวเหงาอยู่ที่บ้าน เห็นเขามาก็เมี้ยวเมี้ยวเมี้ยวอยู่อย่างนั้น ซึ่งเขาอาจจะชอบหรือไม่ชอบ หรือเขาไม่ถูกใจอะไร บางคนฝรั่งบางคนมันพูด ฝรั่งบางคนมันไม่พูด เนี่ยเราก็จะรอให้เรื่องมันบานปลาย มันก็ไม่ถูกต้อง ถ้าให้พี่แนะนำก็หางานทำเนาะ แล้วก็ค่อยๆคุยกับเขา แล้วก็หางานทำ แล้วก็ภาระอะไรที่เป็นของเรา เราก็รับผิดชอบเอง เพราะว่าต่อไปอนาคตถ้าเขาไม่เอาเรา เราก็ต้องรับผิดชอบเองอยู่แล้ว อย่าลืมนะลูกเรา ลูกเรานะคะ ลูกเรา พ่อแม่เรานะ ฉะนั้นการที่เรารับผิดชอบลูกเราเอง พ่อแม่เราเอง มันก็ไม่ผิด แล้วการที่เราจะไปโยนทุกสิ่งทุกอย่างของเราให้ฝรั่งเขารับผิดชอบ มันก็ไม่ได้ทั้งหมด เพราะฝรั่งบางคนภาระเขาก็เยอะ บางคนน่ะเขารับไม่ไหวแต่เขาไม่พูด แล้วต่อไปนานเข้านานเข้าเขาไม่เอา นั่นก็จะลำบากสำหรับเรา อยู่ก็ไม่ได้ พ่อแม่ก็ลำบาก ลูกเต้าก็ลำบาก ก็เอาน้องๆคนไหนมาฟังก็แนะนำน้องเขาหน่อยว่าควรทำอย่างไร ส่วนพี่ก็แนะนำได้แค่นี้เนาะว่าสมควรที่จะหางานทำ แล้วก็ลองคุยกับเขาดู ถ้าเกิดว่าเขาพูดออกมาว่า เออ ฉันไม่รักเธอแล้ว คือน้องเขาก็กลัวคำนี้นะ พี่หนูกลัวเหลือเกิน กลัวถ้าหนูไปเซ้าซี้ถามเขา ปรับความเข้าใจกับเขา แล้วเขาบอกว่า ฉันไม่รักเธอแล้ว เราเลิกกันเถอะ แล้วหนูจะทำยังไง อะไรเงี้ย หนูไม่รู้ว่าหนูจะเริ่มต้นตรงไหนดี อะไรเงี้ย ก็เริ่มต้นอย่างที่พี่บอกนี่แหละ ถ้าเขาพูด ถ้ายังไม่พร้อมจะถามเขา เราก็ทักทายเขาไปธรรมดานั่นแหละ แล้วก็หางานทำ ถ้าพร้อมคุยกันอะไรกัน ถ้าเขาบอกว่าเขาไม่รักเราแล้ว หนูก็อาจจะทำแบบนี้ก็ได้ คุยกับเขา เราขอไปทำงานเป็นเรื่องเป็นราวก่อน แล้วก็ถ้าเกิดเขาต้องการหย่าเราก็ค่อยว่ากันทีหลัง ก็คุยกันแบบนี้ก็ได้ ก็แนะนำกันดีๆนะคะ เพราะว่าเขาเจอปัญหาอย่างนี้เขาก็เครียดอยู่แล้ว ฉะนั้นการที่เขามีปัญหาเครียดเนี่ย เขามาปรึกษาเรา เราก็ต้องให้คำแนะนำเขา อาจจะในคำแนะนำบางอย่างที่มันไม่ดีหรือเสียดสีกัน ก็อย่าไปทำนะ มันเป็นบาป ก็เราก็แนะนำสิ่งดีๆ ส่วนน้องเขาจะเอาไปใช้แบบไหนให้เขาตัดสินใจเอาเอง ส่วนพี่แนะนำแบบนี้ ส่วนน้องๆคนไหนอยากจะแนะนำอะไรที่มันดีกว่านี้ หรือว่ามีทางออกที่ดีกว่านี้ ก็แนะนำกันมานะ จะได้เป็นบุญกุศลสำหรับเราเนาะ อยู่ต่างประเทศก็ไม่ได้ค่อยทำบุญทำทานกัน ก็งานเนี้ยเวลาน้องๆเขาตกทุกข์ได้ยากมาเครียด หรือว่ามีปัญหาอะไรมาน้องเขาปรึกษาเรา เราให้คำปรึกษาเขา แนะนำเขา ถ้าเขาเอาไปใช้แล้วเขาสบายใจขึ้น เราก็เหมือนเราได้ทำบุญเหมือนกันนะคะทุกคน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ